ใส่ โอ้ยพี่น้อง
ดอกเดียวแต่สวยนะคะ
ดอกเดียวห่างไง
<laughs> ดอกก้นจนอยู่
เอ้
ลองดู
ยมึงดูพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
งามงามงามต้องมีมูแล้วไปนะพี่น้องเอ้ย มีมูแล้วหาหาต่อไป
<laughs> ดอกเดียวก็สวยค่ะ
โอ้ยงามงามงาม
สวย ป่า
ใส่ได้อีกดิ อุ้ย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 มาเนี่ยใส่
พุ่นนะ
โอ
ทางพุ่นกับ้มีลูก
พี่น้องมึงดูมึงดูมึงดูเด้อเด้อ
ค่อยๆค่อยๆมันที่เหยียบ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
พุ่นนะ
มานี่ไปนี่ไปนี่
อันนี้
หันอีก
กระตา
เออพี่น้องเอ้ยมาเบอร์ด้านนี้คลิปสองเลยพี่น้องเอ้ยพัดสอง
ภาคสองนี่พี่น้องว่าที่กลับบ้านกันแล้ว
<laughs> บ่ได้กลับแล้วบัดเนี่ย
พุ่นนะ
โอ้ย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 
พุ่นนะ ดอกสวยเนาะพุ่นนะเห็นบ่
โอ้ยงาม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 เอ้ย
พุ่นนะ
มางามคักแท้ มองนี่ชมชื่นดิมึงเนี่ย
แมนอยู่ที่บิเบิ้งเด้อลูกเกสน้อย
เออเออ ไปชิกติกพุ่นนะโอ้งามงามงามพี่น้อง
บักละ
เด็กเด็กกลุ่มมันนะ
นี่ ถ้ามันเป็นกลุ่มมันเป็นกลุ่มตัว
เออ
มันจะออกกากซากให้เขาเห็นดอก
อืม
พุ่นเด้พุ่นอ่ะมีพุ่นกับมีเด้
โอ้ยแม่เอ้ย
เปิดเข้ามาบ้านนี้
ก็ได้หมานละมันนะ เขาก็มาหมานแท้มันนะเฮาอะ
มันก็
กลับบ้านบ่มันเนี่ยบ่ บ่ดอก <laughs> อยู่ต่อบ่ได้
นี่
อืมอืม
นี่ นี่
พุ่นนะ
อันนี้ดอกยังงามเลย
เอาเอามันเอามันเออไป
นี่
เนี่ย
เบิ่งก่อน
เหยียบมาอีก
เบิ่งก่อน
พุ่นนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซอยกันเก็บเด้อพี่น้อง
อืม นี่
พุ่นนะผู้แม่ผู้ลูกอะ อืมอ่ะ
เอา คุณ ไหนชี้บอกมาม่าสิอันไหนลูก
อืม
เห็ดกินได้ไหมคะ
อืม
พูดไทยด้วยค่ะ
กินได้ไหม
กินได้
กิน เออกินได้
เออ พูดไทยได้ก็พูดให้มาม่าหน่อย
ถูกต้อง อืมพี่น้องเอ้ย
พูดให้ชื่นใจหน่อยลูก
พุ่นพุ่นพุ่น เก็บได้ไหมเอ่ย
อะไร
แมงมุมเหรอ
Spindel.
อ๋อแมงมุม
ระวังด้วย <laughs> มันไม่กัดแม่หรอก
นี่นะ
พูด
ไปมันนะ
พูดนะ
งาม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 พี่น้องเอ้ย
นี่เบิ่งดอกเก็บเบิ่งดู
เอ้
พูดนะ
ยสวยสวยสวย อืม
เห็นบ่
ดู ได้เครื่องตะกร้าแล้วเบิ้ล
<laughs> บ่หวานแล้วติ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้อง งามคักงามแน่
Jag kan hålla.
นาย มึงดู แต่มันมีมีมีอย่างน้ำพี่น้อง งามงามดี มึงดูพี่น้องไม่เห็ดตาแดงของพี่น้องเอ้ยเนี่ย งามงามดอกงามงามโอ้ยแต่ขาเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแดง เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเห็ดโมนี่มันหลายคักหลายแน่นั่นนะ ขาวๆเนี่ยแต่ข่อยโซ้ยมึงตะมาหันนะ มึงดูพุ่นนะ เต็มเลยมึงดูห่างทางนะ งามคักงามแน่ เอ้ยนี่ สุดท้ายมาเก็บกินเอาลูกฮันล่อนพี่น้องเอ้ย
ฮาร่อนพี่น้องนี่
เนี่ย ฮันล่อนป่า อันนี้เชอรี่ป่าเหรอฮันล่อนนี่แหละเอ้ยงามงามอันนี้งามพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นี่
อืมคุณนะ
นี่นะ ของปีนอยู่ในป่า
<laughs> ไม่ต้องไปซื้ออยู่หรอกย้วนในร้านพี่น้องเอ้ยอยากกิน
ระวังยุงด้วยนะคะกินได้ค่ะอ่ะ
อยากกินเบอร์รี่ก็มากินอยู่ป่าเลยแหละพี่น้อง <laughs> อันนะ เอ
แมน้
ยเนาะ ดู
ป่า
อืม
แม่นหลงป่ากับว่าตาย
ว่าสั้น
เออ
ถ้าหลงป่าตอนหนาหนาวเด้
มันก็สิตายยังไง
<laughs>
มาเด้อ
หวานครับพี่น้องหวานคักหวานแน่
นะ
เพิ่นน่ะ หืม
อะไรตามแมว
แมงมัน
ไป
อย่างเขาเรียกว่าอย่างเล็บเล็บแมวอย่าง อยู่น้ำไหมแม่เขาให้กินแมงนะ
บักน้ำแนววะ
น้ำเหนียวเตี้ย
เออน้ำแนว
น้ำเหนียวน้ำเหนียวแม่นมัน
มันชื่อน้ำแนว
เหรออืมนั่นแหละรสชาติคล้ายๆนั่น
เออ แต่ละบ้านเอิ้นว้ายเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
คิดว่านะ เฮ็ดอย่างนี้นะ
นี่เด้ เป็นเราดูสิอันนี้ก็กินได้ดินี่นี่
เออเห็ดนา
พี่หนู นี่ไงพี่หนูบอกว่ากินได้
แต่เราไม่กิน ไป เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาละเด้อพี่น้องจ๋าจบคลิปสั้นๆม่วนๆม่วนกรุบในดงสวีเดน แม่ลูกเขาป่าหาเห็ดยามว่างเด้อพี่น้องจ๋ามีทุกสิ่งทุกอย่างนี่เห็ดก็ได้
จบคลิปครั้งที่สองพี่น้อง
จบคลิปครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็ได้ก็ยังบ่ทันไปบ้านอยู่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
อืม